อื่นครับ
ครับผมอันนี้ผมเข้าใจอันเนี้ยแต่ว่าแบบแต่ว่าเวลามันค่อนข้างมันน้อยไงแต่ว่าเรื่องอื่นมันก็โอเคหมดทุกอย่างอะ
เออแล้วถ้าเกิดตัวระบบอะครับอันไหนใช้สบายกว่าระหว่างซูมกับตัวนู้นน่ะ ระหว่างซูมกับตัวมีดอ่ะ
ผมตัวไหนก็ได้ผมว่าเข้าได้หมดแล้ว
อ๋อแล้วเวลาอ่านข้อความล่ะครับ
ผมว่า Google Meet Google Meet ก็ดีนะ
อันไหนอ่านข้อความง่ายกว่ากัน Google Meet ก็ถือว่าดีใช่ไหม
ครับผมก็เข้าได้ทั้งสองตัวแหละ
Google Meet นี่มันต้องไอ้นู่นเนี่ย Google Meet นี่มันต้องพิมพ์เนี่ย
เรียบร้อย
พิมพ์ไม่ได้
อ้าวเครื่องแฮงอีกแล้วเหรอแป๊บนึงนะอ้าว เป็นไรเนี่ย
ผมอยู่เนี่ยผมอยู่กับอาจารย์ลินเขาก็อยู่เนี่ยอาจารย์จรินเนี่ยอยู่เนี่ย
นั่นนะครับมันอ่ะได้ได้อ่ะยูไม่ผมจะแชร์หน้าจอต่อ อ่ะกลับมาคืนแล้วโอเคได้ครับอ่ะ ได้ แต่วันนี้ผมสอนไม่นานครับเพราะว่าสภาพผมก็ยังไม่ค่อยฟื้นตัวเท่าไหร่อยู่
ครับผมเข้าใจอาจารย์ผมเข้าใจครับอาจารย์ไม่สบายครับ
อ่ะไม่
เข้าใจครับ
เดี๋ยวผมกลัวนักเรียนหายครับ
แล้วเล็กเวลาน้อยก็ดีอาจารย์
นะนักเรียนไม่เห็นอาจารย์เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไม่มีกำลังใจเรียนท่องหนังสือ อ่ะ
แล้วไปที่
ต่อไปครับเวลาฟังครับน้ำลายใช้ศัพท์ว่าลาลาครับกระต่ายตัวเลยครับลาลา ในเวลาฟังธรรมก็เป็น ธรรมะ นะครับ ธรรมะ ธรรมะ ส่วนการฟังคือสาวนะนะครับ สาวนะ แล้วก็สาวเวลา เวลา
ธรรมะสวนัง
เป็นที่สาวนะสามมาจากสุครับ
สวนัง
สุแปลงเป็นอุเป็นอวะได้ ก็ทำเป็นที่ฟัง คราวนี้ปกติมันต้องธรรมะ สวนะแต่ว่าเขาเสียงมันไม่เพราะครับเขาเติมสอเสือเข้าไปเป็นธรรมสวนะ ธรรมสวนะเวลา วิธีใช้ของเขา ครับธรรมสวนะเวลาครับอ่ะในเวลาเป็นอะไรครับลงวิภัตติอะไร
ยักษ์กับยัง
เวลายะ
ธรรมัสสวนะ
กับยังนะครับ
เวลายัง
ฮัลโหลครับยังอยู่
เอามาแล้ว
เออมาแล้วนะมันเป็นอะไรอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันหลุดหรือมันอะไรอ่ะ อ่ะไม่เป็นไรเราต่อครับ หลุดไหมเห็นหน้าจอผมไหม
ไม่เห็นครับเห็นแต่หน้าอาจารย์
ไม่เห็น เห็นแต่หน้าผมเหรอ เดี๋ยวได้เวลาได้ละได้เลิกดีมงคลดีเปลี่ยนโปรแกรมอีกแล้ว อ่ะโอเคครับอ่ะเวลายะเวลายังนะครับ ต่อไปครับหญิงสาวใช้วานิตานะ วานิตา อันเนี้ยแบบฝึกหัดพวกนี้ครับ คือถ้าเกิดว่าท่านมีโอกาสท่านใช้แบ่งเวลาลองนั่งนั่งขีดนั่งเขียนดูเพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราเพิ่มคำศัพท์ขึ้นในตัวครับ มันจะทำให้เราได้คำศัพท์เยอะ แบบฝึกหัดที่ผมให้ไปเนี่ยคำศัพท์มันเยอะครับมันเยอะมาก มันเยอะกว่าในแบบท่อง แต่ว่าอาศัยการที่เราฝึกมานั่งเขียนแบบเนี้ย แล้วเรามองซ้ายมองขวาก็เลยจำคำศัพท์ได้ครับ อ่ะโอเค เรามาต่อของเราได้แล้ว นะครับหญิงสาวครับของหญิงสาวใช้อะไรครับ ของหญิงสาว
วะนิตายะ
โอ้โหทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยวะเนี่ย วนิตายะนะโอเค
วานิตายะ
ความง่วงครับ มิตร ทะครับ ความง่วงเป็นอาการันใน นับปงสักกลิงครับ
อืม
สมิทะ ตัวเดิม
อะไรครับวิพัฒน์เป็น นับปงสักกลิงครับปฐมาวิพัฒน์
ตัวเดิม มิทะตัวเดิม
มิตรทาง
ปทุม
มิตรทางครับ
มุตุง
โอเคยังถูกต้องถูกต้อง
ทัง
ถิ่นน้ำมิตรทางไงครับรู้จักถิ่นน้ำมิตรทางไหม นิวรณ์ห้า ถิ่นน้ำมิทะเนี่ยถิ่นน้ำมิทะ
ไม่มันก็ตรงเดิมไม่ใช่อาจารย์อันว่าความง่วง
อืม เสื่องซึมถิ่นน้ำมิทางความหดหู่เสื่องซึม ต่อไปครับแม่น้ำยมุนา
มุยนา
เดี๋ยวผิดผมผิดเหรอ
มุยนายะ
ผมใช้ผิดหรือเปล่าเนี่ยแม่น้ำ
มุ แม่น้ำ
ยมุนาเขาถูกแล้วโอเคฮะโอเคยมุนาอะไรครับ ยมุนายะนะครับ หรืออะไรอีกตัวหนึ่งครับ เอ้ยไม่ใช่
ยามุนา
ของแม่น้ำใช้อะไรครับของผมลืมไปของ แห่งของเมื่อใช้อะไรอิทธิลิง
นี่มิทะนั่นใช้ถูกไหมจ๊ะ ถูกครับ มิทิงมิทัง
ตี ยมุนา ยสะ
มันต้องมิทะไม่ใช่
ยมุนายสะ อิทธิ
อะไรครับอิทธิแห่งใช้อะไร ยะ ยะมุนยะ ใช้ฝั่งใช้ตีละครับ ตีละเป็นนปุงสกลิง
ตีรัศมิง
ตีละสมิงนะครับ
ตีรัศมิง
โอเค
ตีรัศมิงตีน้ำพีตีเล
เร ตีเร
โอเคครับเรือใช้ นาวา นาวาครับ นาวาอะไรครับ
นาวา
นาวโย นาวา
นาวาโยนาวาโอเค
นาวายูนาว
โอเคครับเทวดาใช้ศัพท์ว่า เทวตา
เทวตานัง
เทวตา
เทวตานี่เป็นอิทธิลิงนะครับ ได้เลยครับ
ครับ
เทวตานัง
เทวตานาง
ชดา
ชะตาชะตาชะตานะภาษาไทยเราเรียกว่าชฎาแต่ว่าพอภาษาบาลีคือชะดาชะตานะตะวันตักนะครับ
ตา ชตาสมิง
อันนี้ต้องเป็นตะวันตัก
ชตาชตา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ชตาสุ
พระ
ชตา
ชะตาสุครับเป็นพหุวจนะ
ตาสุ
พวงมาลัย พวงมาลัยใช้มาลา มาลาคันธวิเลปนะธารณะมันดนะนะครับที่เราใช้
มานางฉันทวเด
มาลาโยมาลา
มาลาอะไรครับมาลา มาลาโย
มาลาโย มาลาโยมาลา
มา มาลาโอเค ชิงช้าครับชิงช้าใช้
โทลา
เออมองไม่เห็นโทลาโอเคโทลา บนครับ
โท
โทลา
ลายะโทลา
โทระยะ โท ลายัง โอเค หญิงสาวใช้วนิตา
ยะ
หญิงกายะโอเคการละเล่นใช้ กีรัง กีกีฬานะครับ
กีฬา
กีฬาเป็นอิทธิริง
กีฬากีฬา
กีฬากีฬาก็กีฬาครับโอเค ต่อไปครับกองทัพใช้ กองทัพ เสนาครับ เสนา เสนาอะไรครับเสนา ยะ
อายะเส
เสนายะเสนายัง
เสนา นายัง นางกษัตริย์ใช้ ครับ
ยะ
ครับติ ยาเป็นอะไรครับนาง
ปัทยา ปัทยา
ขัตติยา ยะครับขัตติยายะนะครับ อันนี้อย่าไปสับสนว่าเข้าใจผิดว่าไอ้นี่เป็นอิตถีลิงค์นะ อันนี้
ครับ
ไม่ใช่นะไอ้ขัตติยาขัตติยานี้ไม่ใช่ของนางกษัตริย์นะต้องไปเติมยะอีกตัวหนึ่งนะ
ครับ
มันจะสับสน ครับ เยื้องกายใช้ลี
ลี ลีลา
ลีลา อ๋อไม่ใช่ผมใส่ผิด ลีลา
สภา
สภาใช้เลยครับ
สภายะสภา
สภา ในครับใน
สภายะ
สภายังครับ
สภายะ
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 นางกษัตริย์ก็ขัตติ ยา
ยะ
ยายะครับโอเคคำพูด
คำพูด วาจาหรือว่าวจี
วาจาได้
จะ
มีตัว
วะจะวา
มีอีกคำหนึ่งกถา
วาจา
ก็ วจนังก็ได้แต่ว่าในที่นี้
จะนังคำพูด
เนี่ย
วจนะ
เราต้องใช้กถาครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้ถามว่าใช้ต่างกันไหมต่างกันนะ อันเนี้ยครับ
ปะทา
อันเนี้ยเป็นถ้อยคำครับ หมายถึงถ้อยคำ ถ้าเกิดเขาพูดในสภาเขาต้องพูดเป็นกถา
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงวจนัง อันนี้หมายเอาคำพูดเป็นชิ้นๆเป็นก้อนๆครับเป็นชิ้นเป็นก้อนๆส่วนวาจาตัวนี้นี่ที่นี้เนี่ยมันเหมือนกับ กิริยาวาจาครับนึกถึงคำว่ากิริยาวาจาท่าทางที่เรากล่าววาจาออกไป
ยาวาจา
แต่ถามว่าใช้แทนกันได้ไหมก็ใช้แทนกันได้แต่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลักษณะจำเพาะของคำแต่ละคำไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกัน อย่างเช่นเวลาพระเจ้าแสดงธรรมจะใช้คำนี้ครับ จะใช้คำนี้ แต่เราว่าเราอ้างอิงถึงพุทธพจน์เราจะใช้คำนี้ครับพุทธวจนะ เราอ้างอิงพุทธพจน์อ้างข้อความพระพุทธเจ้า แต่ไม่ได้หมายถึง ไม่หมายถึงการพูดคุยกัน ส่วนวาจาก็ตัวนี้ก็เป็นวาจา
คำพูดทั่วไป
วาจายะกายเยนะวาจายะเนี่ยตัวนี้ ดังนั้นในที่นี้ใช้คาถาถูกแล้วครับ ท่านเลือกมาให้เรียบเหมาะสมแล้ว พระอาจารย์ที่แต่งคัมภีร์เรียบเรียงไว้ค่อนข้างจะดีมากแล้วครับ ต่อมาครับแม่น้ำเนรัญชลานะครับ
เนรัญชา
เน
เนรัญชา
รัญ ชาชาอะไรครับชาอะไรครับเนรัญชลาครับมีลาด้วยเนรัญชลา
ชา เนรัญ
ชลาอะไรเอ่ยชลายะ
ชายะ ชรายัง
เรือ เรือใช้นาวา
นาว นาวายะ
นาวาอะไรครับ
วานัง
นาวายะ
นาวาอะไรผมไม่ได้ยินเสียงเลย
นาวาตุ
นาวาสุโอ
นาวา
นา
เค
นาวาตุ
นาวาสุต้องครับ นาวาสุครับ ทรายใช้
อุรุ
วารุกา
วาลุกา
วารุกาทรายทั้งหลายครับ
วาลุ วาลุ กา
วาลุกาโยวาลุกา
วารุกายโย
วาลุกาโย วาลุกา
วารุกาโอเค สภาครับ
สภา
สภา สภาอะไร
สภา
สปายะสปายะ
สภายะสภายัง
สภายะสภายัง
วะวะนิดาวะตานัง
วนิตาอะไรครับ
วนิตานัง
ตา
วานิตานางถูกต้องครับ
พินพินทุ
พินนางใช้ศัพท์ว่าพีนาครับ
นัง
พีนา เป็นอิทธิลิง มีอะไรไหมครับประกอบถูกไหม
วินัง
ครับ
พีนาแปลว่าพินครับ
นะ วินะโย
โอเค ได้ครับวันนี้เอาเท่านี้แล้วกันครับพอดีว่าผมก็ เดี๋ยวผมจะไปพักแหละ
ครับ
ได้แล้วก็ชีตเนี่ย
ไปที่
ไปไหมครับอาจารย์
ชีตนี่เอาไปโหลดแล้วไปนั่งทำนะครับ นั่งทำเสร็จหรือยังอีกฉบับหนึ่งที่ให้ไป
ครับครับ
ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวส่งของกติปิยศัพท์ไปให้นั่งนั่งขีดขีดเขียนเขียนด้วย กติปิยศัพท์ค่อนข้างจะง่ายอยู่ เออเดี๋ยวส่งมาให้ดีกว่า ดู ท่าทางแล้วน่าจะมีเวลา วันเข้าพรรษากับก่อนเข้าพรรษามีงานอะไรบ้างไหมครับที่วัดต้องเตรียมงานอะไรไหม
ไม่มีครับ ไม่มี
19 20 21เนี่ย
ไม่มี
มีงานอะไรเป็นพิเศษไหมครับ จะหยุดไหม
ไม่มีครับ
ไม่รู้ผมต้องถามเจ้าวาดเดี๋ยว
ไม่ อ๋อ
ได้แล้วแต่อาจารย์ครับแล้วแต่อาจารย์
อ๋อแล้วแต่ผมก็ได้ครับงั้นก็เดี๋ยวมาเรียนปกติก็ได้ครับถ้าเกิดว่าผมติดธุระจริงๆผมอาจจะตอบในไลน์แล้วกันว่าไม่ได้สอน ไม่ได้สอนนะครับ โอเคครับ
แล้วไป
ได้
วันที่
หยุดข้ามไปก่อนก็ได้อาจารย์แล้วพอวันปกติก็เข้ามาเรียนก็ได้ครับ
อ่า
เพราะว่าเผื่ออาจารย์ยุ่งๆอยู่
ช่วงนี้แล้วก็
ไปที่วัดแก้ว
ครับเดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์
หายไวครับอาจารย์
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ไว้ก่อนแล้วกัน ไว้ก่อน ไว้ก่อนเหรอ เอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยเข้าก็ได้จะได้ท่องหนังสือกันถ้ามีเวลาก็ได้ท่องคติวิทยาศัพท์ไปเยอะๆก่อนเลยก็ได้ นะครับ เดี๋ยวหยุดวันพระวันไหนครับ วันพระวันมะรืนใช่ไหมครับงั้นพรุ่งนี้เรียนอีกหนึ่งวันก็ได้ครับค่อยหยุดวันพระ
พระ
ค่อยหยุดวันพระแล้วก็วันเข้าพรรษาหยุด2 วัน
ครับ
ครับ
โอเคครับได้เดี๋ยวผมส่งคดีวศัพท์ไปให้นะครับ
ครับ
ครับ
ครับโอเคได้ครับงั้นก็วันนี้เท่านี้ครับ
ครับเลยครับ
ได้ครับ
ครับ
ครับเชิญครับ